พี่ต่ายไม่ได้มาขำๆนะคะ โอมิครอนเข้ามาแล้ว เราจะรับมือเขายังไงดี ทั้งนี้ทั้งนั้น พี่ต่ายจัดให้ค่ะ เพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ น้องสาวพี่ต่ายเอง นักเทคนิคการแพทย์ค่ะ คุณเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
ว่าไงเนี่ย พอไหมคะ
<laughs> เกินไปป่ะ
พอไหม
<laughs> มากเกินไปค่ะ
โอมิครอนเขา airborne แล้วนะคะน้องเปิ้ล
<laughs> เอา
ว่าไงเนี่ย
เอาเป็นว่าให้เราใช้ชีวิตแบบ new normal แบบไม่ต้องมากขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
แว่นต้องมีไหม
<laughs> จริงไม่ต้องมีขนาดนั้นนะคะได้ค่ะ
ถ้างั้นขออนุญาตถอดออกเลยนะ ขอถอดออกก่อนนะคะ โอ้ยเห็นไหมล่ะ ความสวยก็มา น่ากลัวมากถุงมือคะ
ถุงมือเอาเป็นว่าถึงแม้ถุงมีถุงมือยังไงเราก็ต้องเช็ดแอลกอฮอล์อยู่ดีก็ไม่ต้องใส่ละกันเช็ดแอลกอฮอล์ดีกว่า
อ่ะได้ แล้วเมื่อกี้แอลกอฮอล์ที่ฉีดในอากาศอยู่ตลอดเวลานี้จำเป็นไหมคะ
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นค่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้น แต่ให้พกแอลกอฮอล์ไว้
<laughs> ใช่ล้างมือตัวเองดีกว่า
อ่ะ อย่างนี้
ใช่
อย่างนี้อ่ะ
ใช่
อ่ะ น้องเปิ้ลด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจค่ะ
โอเค
ของทุกฝ่าย สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สาวสองสาวสาวก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ นี่จะบอกให้รู้ โอมิครอน เขาบุกมาแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร พี่ต่ายมีผู้เชี่ยวชาญ น้องสาวพี่ต่ายเองนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะว่าเขาเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะคะ จบปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปริญญาโทนะคะ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเทคนิคการแพทย์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มี ใบประกอบโรคศิลป์สภาเทคนิคการอุนี่แต่ตัวให้ตัวเองอธิบายหรือเปล่า <laughs> พูดเองเลยด้วยความภาคภูมิใจนะคะ นี่ค่ะใบประกอบโรคศิลป์นะคะ ข้างหลังก็ด้วยความภาคภูมิใจนะคะ รับปริญญาทั้งตรีและโทจาก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ <laughs> น้องสาวของพี่ต่ายเองชื่อน้องเปิ้ลนะคะ วันนี้ พี่ต่ายจะให้น้องสาวพี่ต่ายอธิบายง่ายๆเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า โอมิครอนนะคะ ว่า เป็นยังไงมันคืออะไร วัคซีนที่เรามีอยู่ มันพอไหม แล้วถ้ามันไม่พอ เราจะทำยังไง เราจะ survive ไหมเนี่ย เราจะมีชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย จะทำยังไงดี กลัวจังเลย ว่ายังไงคะเอาอธิบายนี่เอาแบบง่ายๆนะ
ค่ะก็ ตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยยังไงวัคซีนก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคะแต่ว่าประกอบกับวัคซีนเนี่ยยังไงเราก็ต้องดูแลตัวเองไม่ให้ เชื้อเนี่ยเข้าทางร่างกายทางไหนได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเราฉีดวัคซีนเนี่ยแม้เชื้อเข้าไปเนี่ยก็จะมีวัคซีนคอยไปจับทำลายเชื้อโรคอีกต่อหนึ่งได้แต่ถ้าใจดีอย่าเข้าไปเลยดีกว่านะคะ
วัคซีนที่มีอยู่เนี่ยที่บริษัทดังเนี่ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเขามาประกาศว่าวัคซีนที่เรามีอยู่มันอาจจะป้องกันอะไรไม่ได้เลยมันจริงไหมแล้วเราจะต้อง สู้รบกับมันยังไงวิธีป้องกันตัวเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างเรามาหาคำตอบกันค่ะน้อง
<laughs> ถ้าจะบอกว่าวัคซีนปัจจุบันนี้เนี่ยป้องกันไม่ได้เลยสักทีเดียวเนี่ยก็อาจจะยังไม่ ไม่ถูกสักทีเดียวอยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าไวรัสนะคะโควิดเนี่ย มันจะมีส่วนหนามที่ วัคซีนส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไปใช้ในการทำวัคซีนแล้วก็ไปทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันคราวนี้เจ้าโอมิครอนเนี่ย มันเกิดการกลายพันธุ์บริเวณหนามซะเป็นส่วนใหญ่เลยทำให้นักวิทยาศาสตร์เขากังวลกันนะมันยังไงเนาะก็คือเวลาที่หนามมันเข้าไปเนี่ยค่ะ ใน ร่างกายเรานะ ร่างกายเราก็จะมีเม็ดเลือดขาวนะมาสร้างภูมิคุ้มกันจำเพาะต่อหนามตรงนี้ซึ่งหนามหนึ่งเนี่ยไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันแค่ตัวเดียวนะคะหนามหนึ่งเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันหลายๆตัวเลยนะโดยหนึ่งตัวเนี่ยจะจำหน้าของหนามตัวนี้ไว้อย่างเช่นตัวนี้จำหน้าว่าอันเนี้ยเป็นจารุณีเนาะหนามตัวที่สองอาจจะจำว่าอันนี้เป็น ผ่องศรีนะหนามตัวนี้อาจจะจำว่าเป็นสมบัติหนามตัวนี้อาจจะจำเป็นสรพงษ์
เอาขอเป็นลิซ่าค่ะ
ลิซ่าใช่เลยนะปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยจาก หนามที่เคยเป็นผ่องสีเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นลิซ่าไปแล้วสำหรับโอมิครอน
เท่ากับว่า มันเป็นการกลายพันธุ์สิ่งเกิดใหม่สิ่งแปลกใหม่ความร่วมสมัยความทันสมัยมันก็เกิดขึ้น
ใช่เพื่อให้มันอยู่รอดสำหรับไวรัส
เพื่อให้มันอยู่รอด
ใช่
อ้าว
เออนะพอเจ้าไวรัสโอมิครอนเนี่ยมันเปลี่ยนบริเวณนี้หนามของมันเนี่ยเปลี่ยนจากผ่องสีเป็นลิซ่า ทำให้ทหารของเราที่สร้างไว้เพื่อจะจับลิสต้องจับผ่องสี
จำไม่ได้
จำไม่ได้เอ้านี่เป็นใครก็เลยไม่จับปล่อยให้ไวรัสเริงร่าอยู่ในตัวเราได้นะคะแต่โชคดีกว่านั้นตรงที่ว่าเราไม่ได้มีแค่ภูมิคุ้มกันแค่หนึ่งตัวต่อไวรัสหนึ่งตัวมันมีภูมิคุ้มกันมากกว่านั้นต่อไวรัสหนึ่งตัวถึงแม้เราจะจำผ่องสีไม่ได้แต่เราก็ยังจำจารุณีอาจารุณีอันนี้อาจรู้สึกว่าจารุณีปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนเป็นยาย่าเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะซึ่งบริเวณที่เป็นสมบัติหรือว่าสรพงษ์เนี่ย ภูมิคุ้มกันเรายังจำได้อยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นหนึ่งตัวไวรัสที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีทหารเราเนี่ยไปตามจับได้น้อยลง นะแต่ยังมีทหารบางส่วนที่ยังจำได้อยู่ก็ยังจับได้อยู่แต่อาจจะแบบ ทหารเนี่ยอาจจะมีเหล่า ทหารบกทหารเรือทหารอากาศซึ่งมีกองพลไม่เท่ากัน การที่ถ้าเกิดสามกองทัพเข้ามาจับด้วยกันเนี่ยมันจับเจอตัวได้เร็ว
อืม
แต่พอเนี่ยมันหายไปสักสองกองทัพเนี่ยเหลือแค่กองทัพเดียวที่เข้ามาจับหาเนี่ยมันเลยทำให้การจับหาเนี่ยอาจต้องใช้เวลานิดนึง
อืม อืม
อืมเนี่ยค่ะ
แล้วก็สรุปว่าวัคซีนที่เรามีอยู่พอไหม
วัคซีนที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยถือว่าก็ยังทำงานได้อยู่ แต่ว่าจะถามว่าจับได้เร็วเหมือนปกติไหมเนี่ยตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาอยู่
โอเค
เนาะ
แล้วงี้เราจะต้องทำยังไงคะ
ทางที่ดีที่สุดนะก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราต้องสร้างทหารในตัวเราให้ได้ก่อนก็คือฉีดวัคซีนนะหลังจากนั้นเนี่ยถึงแม้มีวัคซีนมีทหารในตัวแล้วอ่ะเราก็ต้อง สร้างกำแพงเมืองก็คือใส่แมสนะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเข้ามาในพื้นที่ประเทศของเราได้ถึงแม้เราจะมีทหารอยู่ในร่างกายเราเนาะอันที่สองคือเราต้องหมั่นล้างมือเอาพวกสิ่งสกปรกออกไปอย่าให้มันเข้ามาในร่างกายเราแล้วก็อยู่ห่างๆนะเพราะว่า เคยมีหลายกรณีเลยนะที่อยู่ใกล้กับคนเป็นโควิดแต่ว่าเขาใส่หน้ากากคือไม่ได้ใกล้มากนะก็คือห่างสักหนึ่งเมตรเนี่ย ใส่หน้ากากแล้วล้างมือบ่อยเขาก็ไม่ติดนะคะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยส่วนหนึ่งวัคซีนสำคัญส่วนหนึ่งตอนนี้อย่าเพิ่งไปกังวลว่าเอ้ยฉีดแล้วไม่ได้ผลเนาะ
อืม อืมโอเคค่ะเข้าใจไหมคะพี่ต่ายไม่เข้าใจเลยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะการรักษาตัวเบื้องต้นนะคะก็คือว่าหน้ากากแอลกอฮอล์ social distancing อย่ารวมกลุ่มกันกินอาหารแยกทางจานใครจานมันกินร้อนช้อนกลางไม่พอนะคะแยกกันไปเลยคนละมุมค่ะแล้วก็คราวหน้าเนี่ยเราจะมาคุยเรื่องอะไรต่อไม่บอกนะคะเพราะบอกแล้วไงว่าคลิปของพี่ต่ายเนี่ยเป็นสไตล์อินดี้พอพี่ต่ายทำเองถ่ายเองตัดเองโพสต์เองเรานึกจะทำอะไรเราก็ทำไม่แคร์สื่อนะคะคราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสาวสองสายฝอค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ